สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะฮะประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ โปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ 30 นะครับ วันนี้เงินสดปรับลดลงอีก 1,000 บาทนะครับ แล้วก็เงินผ่อนนะครับเครดิตดีจ่ายรับรถ 100 บาทนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ วันนี้มาแนะนำนะฮะสำหรับโปรโมชั่นเดือนพฤศจิกายนนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปนะฮะตอนนี้ราคาถูกมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นะครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กมาแนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะฮะที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อป 2024 นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีดำแดงนะครับ วันนี้อัปเดตราคาทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับสำหรับราคาเงินสดนี่ราคาโปรโมชั่นนะฮะตั้งแต่วันที่ 25 นะฮะถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะฮะก็โปรโมชั่นราคาปรับลง 1,000 บาทนะครับถึงวันที่ 30 นะครับ ปกติราคาเงินสดนี่ 47,900 บาทนะครับ ตอนนี้ทางร้านปรับลงอีก 1,000 บาทนะฮะสำหรับเงินสดนะครับ จ่ายรับรถอยู่ที่ 46,900 บาทนะครับ 46,900 นะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีดำแดงนะครับ สีแดงสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็สีขาวแดงนะครับนี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำแดงนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์นะฮะแล้วก็จะมีสีแดงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสด 46,900 บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 46,900 บาทนะครับ ส่วนเงินดาวน์นะฮะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ เงินผ่อนนะครับ คนที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์เครดิตดีจ่ายรับรถ 100 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง 42 งวดนะครับค่างวดก็ดาว 100 นะครับ ส่งงวดเดือนละ 1,851 บาทนะครับ 42 งวดนะครับ หรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับ เงินสดปกติ 47,900 นะครับ ตอนนี้ปรับลงอีก 1,000 บาทนะครับ เหลือ 46,900 นะครับ ราคานี้ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 นะครับสำหรับเวฟ110 ตัวล้อแม็กนะครับนี่ฮะตัวนี้ตัวท็อปเลยก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับนี่ฮะแล้วก็จะมีสตาร์ทมือนะครับนี่ครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำเงาแล้วก็สีแดงนะครับ ส่วนเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบ อนาล็อกเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะ สำหรับท่านใดที่หารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 76.9 กิโลต่อลิตรก็แนะนำเวฟ110เลยนะฮะ ทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ คันนี้ก็รถผลิตวันที่ 9 ตุลานะครับ 2567 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นะครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำนะฮะสำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่ช่วงปีใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะฮะ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นเวฟ110มาแนะนำนะเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะฮะหรือว่าจะออกให้พ่อให้แม่นะหรือว่าจะออกให้ลูกให้หลานไว้ไปโรงเรียนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็นเวฟ110นะฮะ ตัวนี้น่าขี่น่าใช้มากนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะฮะ 46,900 รวมจดทะเบียนนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วย โซ่สเตอร์นะครับเนี่ยฮะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์นี้ก็จะเป็นเกียร์วนนะครับ1-4นี่อย่าไปข้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับนี่ฮะ เติม 1.3 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะฮะ 46,400 นะครับ แต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะฮะ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 46,900 บาทนะครับ 46,900 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะครับ ถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ สำหรับตัว 2024 นี่จะไม่มีของแถมนะฮะบล็อกหัวเทียนกับไขควงนี่ ไม่มีแล้วนะครับ เนี่ยสีดำแดงนี่สวยนะฮะสำหรับท่านใดที่หารถที่บ้านเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะ 76.9 กิโลต่อลิตรก็แนะนำเวฟ110เลยนะฮะประหยัดน้ำมันมากนะครับ ราคาก็ 47,000 นี่มีทอนนะฮะปกติ 47,900 นะครับ ราคาโปรโมชั่นถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะฮะ เหลือ 46,900 บาทนะครับ ราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ สีดำแดงนี่สวยนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่4สีก็จะมีสีดำแดง สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวแดงนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะสำหรับท่านใดสนใจโทรมาได้นะครับ 0921577129 นะครับ เงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ 46,900 บาทนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปนะฮะเงินผ่อนเครดิตดีก็จ่ายรับรถ 100 บาทนะฮะค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง 42 งวดนะฮะ 1,851 บาทนะครับ 42 งวด บัตรใบเดียวนะฮะออกได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ